การได้บูชาพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณเนี่ย เป็นการเป็นมงคลอันยิ่ง จะไม่เกิดในทุกสมัย อนุกาสเราได้ฟังการสวด แล้วเราสวดได้ด้วยตนเอง และเราเข้าใจในความหมายของคุณ และเข้าถึงคุณ และสร้างคุณให้เกิดขึ้นในชีวิตของเราได้เนี่ย เป็นอานิสงส์ไม่มีประมาณ เป็นการประกาศตนว่าเราจะอยู่อย่างถึงความพรั่งพร้อม ด้วยความสุจริต ด้วยกายวาจาและใจ ความสุจริตทั้งสามทางเนี่ย จะเกิดไม่ได้เลยถ้าเราขาดคำว่าสมาธิฐิ คือความเห็นที่ถูกต้อง ในสังคมของเราเนี่ยมีปัญหาเรื่องของทิฏฐิคือความเห็น เมื่อไรเราทิฏฐิถูกต้องสังคมก็มีความสงบสุข เป็นสมาธิฐิ เมื่อสมาธิฐิเกิดขึ้นเนี่ยในหมู่ชนในคนใดในครอบครัวใดในสังคมใดเนี่ย สังคมนั้นคือสังคมของอารยธรรม อารยธรรมประกาศความเป็นสมาธิฐิ ทำอย่างไรคนประชาชนทุกหมู่เหล่ามีสมาธิฐิ ก็ต้องอาศัยคำว่าศาสนาคำสั่งสอน ศาสนาจึงเข้ามาเกี่ยวข้องกับการปกครอง เกี่ยวข้องกับชีวิต เกี่ยวข้องกับทุกๆคน สังคมใดมีศาสนา สังคมนั้นมีอารยธรรม ถ้าศาสนานั้นสอนให้มีคำว่าสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐินี่เป็นเรื่องของปัญญา ปัญญาก็ความรู้ความเห็นที่ถูกต้องตามความเป็นจริง เช่นรู้ว่าอะไร รู้ว่าที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ เห็นไหมว่านั่งไปเนี่ย มันก็มีความเปลี่ยนแปลงอยู่ทุกขณะ ตั้งแต่เบื้องต้นที่นั่งก็สบายๆ สักพักก็ปวดเมื่อย เดี๋ยวเป็นนั่นเป็นนี่เป็นโน้นเป็นโน้นเป็นนี่เป็นนั่น ไม่เป็นไรเที่ยงแท้แน่นอน จิตใจเราก็ซัดส่ายไปตามสภาวะธรรมนั้น เดี๋ยวคิดนึกอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้น เดี๋ยวชอบเดี๋ยวไม่ชอบ สังเกตไหมว่านี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเรา คือความไม่นิ่ง ความไม่สงบ มันไม่นิ่งเพราะว่าเรานี่ปล่อยจิตไปอารมณ์ต่างๆเหล่านั้น อยากขาดความรู้ความเข้าใจ เมื่อเราไม่รู้ไม่เข้าใจในสิ่งนี้มันก็ไปปรุงแต่งตามมัน และไปยึดถือสิ่งนั้นตามที่มันเป็นเช่นนั้น คือเรานี่ไปยึดถือสิ่งนั้น เอาตัวเรานี่ไปสร้างภาพตามความรู้สึกนั้น เป็นนั้นเป็นนี่เป็นโน้นสุดท้ายชอบบ้างไม่ชอบบ้าง ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้าง สำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้าง เมื่อไรถูกใจเราก็ชอบใจ เราก็ดีใจสุขใจ ไม่ถูกใจไม่ชอบใจก็ทุกข์ใจ และรวมมาความหมายว่า ความเห็นที่มันไม่ถูกต้องเนี่ย มันสร้างความสุข สร้างความทุกข์ สร้างราคะ สร้างโทสะ สุขก็เป็นราคะ ทุกข์ก็เป็นโทสะไม่รู้ก็เป็นโมหะ สังเกตไหมว่าความเห็นที่ผิดเนี่ย ไม่ถูกต้องตามธรรม มันจะสร้างราคะโทสะโมหะเป็นพื้นฐานของทุกชีวิต และราคะโทสะโมหะตัวนี้มันปรุงแต่งให้เกิดความทะยานอยากหรือว่าตัณหา ที่ตัณหาเพราะว่ามันเสริมสร้างมาจากคำว่ามิจฉาทิฏฐิ มันไม่มีความเห็นที่ถูกต้อง คือมันไปจับทุกอย่างภายนอกว่าเป็นตัวตนทั้งหมด ตั้งจริงๆทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงไปตามสภาพของมัน หน้าที่ของเราก็คือ การทำความเห็นที่ถูกต้องด้วยคำว่าสติ และปัญญาสติสัมปชัญญะประกอบความเพียรชอบ ใครก็ได้แต่ที่นั่งอยู่ตรงนี้ได้กำหนดรู้เข้าใจในความเป็นจริงทั้งหมด ว่าอะไรจะเกิดขึ้นทั้งภายนอกภายใน รู้แล้วก็ปล่อยวางรู้แล้วก็ปล่อยวาง รู้แล้วปล่อยวางเพราะรู้ในเห็นตามความเป็นจริงว่าเนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้ทุกอย่าง เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เดี๋ยวมันเป็นอย่างนี้เดี๋ยวมันก็ผ่านไปมันมีสองคำในชีวิตของเราคือมันเป็นอย่างนี้แหละ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเป็นอย่างไรเป็นแต่ความเป็นจริงของมัน ความจริงของมันก็เป็นความจริงของสิ่งนั้นๆทุกเรื่องทุกราวเนี่ย เราไม่สามารถที่ไปกำหนดกฎเกณฑ์สิ่งต่างๆได้เลย มันเกิดขึ้นมามันตั้งอยู่ก็ดับไปเกิดมาตั้งก็ดับไป ด้วยความเปลี่ยนแปลงเป็นความเกิดดับ ทุกอย่างทั้งไม่ว่าเราชอบหรือไม่ชอบ มันก็เกิดขึ้นตั้งดับไปเดี๋ยวก็ผ่านไป เป็นอย่างนี้เดี๋ยวก็ผ่านไป ไม่มีอะไรเลยที่มันดำรงอยู่ได้ว่าไม่ผ่านไป และมันก็เป็นอย่างนั้นตามเหตุปัจจัยของมัน ใครเข้าใจเช่นนี้ได้ว่ามันเป็นอย่างนั้นแหละแล้วมันก็ผ่านไป จิตว่าจะปล่อยวางเรียกว่าเกิดความสังเวคธรรมมันปลงสังเวชขึ้น ก็ปลงสังเวชตรงนี้ถ้าไม่มีเพราะความเห็นที่ชอบตรงนี้ จะไม่เพลิดเพลิน ไม่ยินดีไปในสิ่งนั้นๆใครก็แล้วแต่ที่ละความเพลิดเพลินความยินในสิ่งนั้นได้เนี่ยมีความสุขนะ ความสุขเกิดขึ้นตรงเนี้ย สุขที่ไม่ไปเพลิดเพลินกับสิ่งนั้นๆไม่เพลิดเพลินไม่ยินดีรู้เข้าใจก็ปล่อยวางไปก็มีความสุขสุขเกิดขึ้นเพราะไม่ไปปรุงแต่งมัน สุขเพราะสงบ เราทำความดีแล้วก็มีความสุขที่มันสงบใจ เห็นความดีดังกล่าวนั้นเสริมสร้างจิตใจของเราให้มีสติปัญญา ไม่เพลินไปกับมัน ไม่เพลินไปกับการละเล่นต่างๆมากมายพอเราไปทำบุญสร้างกุศลตามวัดอ้างว่าไปทำบุญสร้างกุศลไปเพลินกับการละเล่นในวัดวารามทั้งหลาย ที่ประกอบด้วยสิ่งที่เกิดขึ้น ในท้องถิ่นนั้นๆบางครั้งประกอบด้วยติรัจฉานเดรัจฉานทั้งหลาย ที่ไป เสริมสร้างเติมแต่งจนกลายเป็นปิดบังกับว่าพุทธะ เราก็ไปชอบใจสิ่งนั้นๆไปเพลินใจ ไปเพลินใจไปชอบใจสิ่งนั้นขึ้นมาได้อะไรบ้าง ได้มิจฉาทิฏฐิกลับบ้านมาทุกคน สัมมาทิฏฐิอยู่ตรงไหนอยู่ตรงที่รู้นี่แหละ อยู่ตรงนี้ก็รู้ตรงเนี้ยอยู่ในห้องน้ำก็รู้ใน ห้องน้ำจะถ่ายหนักถ่ายเบา พระเจ้าบอกว่ายังไงมีสติเถิด เธอมีสติเมื่อจะเธอจะถ่ายหนักถ่ายเบา ปัสสาวะอุจจาระกัมมะ เธอมีสติมีสัมปชัญญะรู้ทั่วถึงเมื่อเธอ นุ่งกางเกง นุ่งผ้าสวมเสื้อต่างๆถ้าเป็นพระก็นุ่งสบงห่มจีวร ผ้าสังฆาฏิคล้องบาตร ให้มีสติเสมอ หรือจะฉันเคี้ยวดื่มลิ้มก็มีสติเสมอ จะตื่นจะนอนจะตื่นนอนก็ให้มีสติ แม่พูด ก็มีสติหยุดพูดก็มีสติ เดินหน้าถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเหยียดแขนคู่แขนจะวางมือวางไม้อย่างไรให้มีสติ มีทำไม มีเพื่อรู้ว่ามันเป็นอย่างนั้นแหละ มันเป็นอย่างนี้ของมันทุกเรื่องเป็นไปตามเป็นความเป็นของธรรมทั้งหลาย แยกแยะให้ออกว่าสิ่งนี้ สิ่งที่รู้กับสิ่งที่ การรู้กับการสิ่งที่ถูกรู้ การเรารู้สิ่งใดก็แยกออกมานะอ๋อนี่คืออาการของการรู้ นี่คือสิ่งที่ถูกรู้มีสองส่วนในชีวิตของเรา คือรู้กับ สิ่งนี้คือสิ่งที่เข้าไปรู้ เรียกว่าตัวรู้ก็ได้ สิ่งนี้คือสิ่งที่ถูกรู้ ชีวิตของเรามีสองส่วนไม่มีอย่างอื่นเลย ไม่ว่าใคร ไม่ว่าเป็นกษัตริย์พราหมณ์เวสสุตก็มีอย่างนี้ทั้งชีวิตเรา มีจิตที่เข้าไปรู้กับสิ่งที่ถูกรู้ ถ้าเมื่อไรเราก็แล้วแต่ที่เราทำจิตนี้ให้มีความรู้ที่ถูกต้อง เห็นชอบในสิ่งที่ต้องรู้นั้น เราก็จะแยกแยะ จำแนกแยกแยะสิ่งนั้นได้ว่าสิ่งที่ข้าไปรู้นั้น มันมีคุณหรือมันมีโทษ ประโยชน์หรือไม่ใช่ประโยชน์ ทั้งโดยพื้นฐานของชีวิตเบื้องต้น ทั้งที่ดำเนินต่อไปในท่ามกลางได้เป็นที่สุดเพื่อความดับทุกข์นี่ต้องฝึกตรงนี้ ถ้าเราทำอย่างนั้นได้เนี่ยเราจะใช้ชีวิตของเราได้เป็น ใช้ชีวิตเราให้มันเป็นธรรมะได้อ๋อ ชีวิตเราก็คือธรรมะอย่างนี้ เราจะหยิบสิ่งใดเข้าปากก็รู้ว่ามีคุณและมีโทษไอ้นี่เรียกว่ายังเป็นมนุษย์อยู่บ้าง แต่ถ้าเราหยิบเข้าปากแล้วไม่รู้คุณรู้โทษเลยมันก็เหมือนกับแมวหมูหมากาไก่นั่นแหละ หมูหมากาไก่มันยังรู้จักเลือกเลยไหม หยิบขึ้นมามันก็รู้แล้วว่าสิ่งนี้เป็นโทษมันสะบัดหน้าหนีเลยมันไม่เอา เราเป็นมนุษย์เนี่ยยิ่งกว่า ต้องมีสติปัญญามากกว่าจะใช้สอยสิ่งใดๆเนี่ยต้องพิจารณา พุทธศาสนาจึงให้การพิจารณาเป็นตัวศีลเนี่ย ศีลในตัวหนึ่งของพระภิกษุสงฆ์หรือของพวกเราทั้งหลายคือการพิจารณาการใช้สอย พิจารณาการใช้สอยในเสื้อผ้าเนี่ยเครื่องนุ่งห่มทั้งหลาย ว่าเราใช้เพื่ออะไร อะไรคุณค่าแท้คุณค่าเทียมของสิ่งนั้น พิจารณาการใช้สอยการบริโภคอาหารการกินทั้งหลายกินเพื่ออะไร กินความอร่อยและกินคุณภาพของอาหารคุณค่าเพื่อประโยชน์ในโภชนาการของร่างกายของสุขภาพนั้นและเพื่ออร่อยเพื่อฟุ่มเฟือยเพื่อเป็นพละกำลังเพื่อเครื่องประดับเครื่องตกแต่งทั้งหลาย แล้วเราใช้สอยในเสนาสนะทั้งหลายบ้านเรือนใช้เพื่ออะไร เรามีบ้านเรือนเพื่ออะไรเพื่อคุ้มเพื่อปกป้อง เพื่อการอยู่อาศัยป้องลมแดดลมฝน อยู่อาศัยป้องสัตว์ร้ายทั้งปวงอยู่ในที่ที่เหมาะควรกับเรา เราพึงแค่อาศัยเพื่อการดำรงอยู่ของชีวิตหนึ่งชีวิตเท่านั้นเอง และเรา ชีวิตของเรานั้นจะต้องมีอยู่ยากีฬาเภสัชทั้งหลายแสดงเราเป็นผู้ที่อ่อนแอ เราต้องกินอยู่กินยาตลอดเวลาทุกคนตั้งแต่เด็กยันจนโตจนแก่ตาย เราก็พิจารณาการใช้สอยในกีฬาเภสัชทั้งหลายนอกจากอาหารแล้วยังมีกีฬาเภสัชทั้งหลายนี่เรียกปัจจัยสี่ การพิจารณาเช่นนี้เป็นเรื่องของศีลของพระ เป็นศีลของผู้ที่ประพฤติธรรมต้องรู้จักคำว่าพิจารณาก่อนที่จะหยิบ ก่อนที่จะนำมาใช้สอยนั้นๆอย่างน้อยๆดูสักข้อหนึ่งว่าอะไรคือคุณค่าแท้คุณค่าเทียมในสิ่งนั้นที่หยิบขึ้นมา เราไปตามห้างสรรพสินค้าทั้งหลายจะหยิบเสื้อผ้าสักตัวหนึ่ง มันชอบอ่ะ แต่เนื้อจากความชอบเราต้องมีสติปัญญาว่าและอะไรคือคุณค่าที่จะหยิบสิ่งนี้ขึ้นมาใช้ประโยชน์เรามีหรือยัง เราพอหรือยัง เราใช้เพื่ออะไรกันแน่ ถ้าเราไม่ใช้สติปัญญาขึ้นมามันก็อยากได้ทั้งหมดและจิตก็ไหลเข้าไปในวิถีของอารมณ์นั้นนั้นนั้น ไหลไปครั้งหนึ่งก็ ตกต่ำไปครั้งหนึ่ง ราคะจับไปทีหนึ่งโลภะจับไปทีหนึ่งตายขณะนั้นก็โน่นนะ ไปเป็นสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายสัตว์นรก สวยไปเป็นเปรตกัน แค่เนี้ยเดรัจฉานก็เกิดขึ้นเปรตก็เกิดขึ้น พระภิกษุรูปหนึ่งปฏิบัติธรรมมาดีมากเลย พี่สาวถวายผ้าใหม่คู่หนึ่ง ท่านรับมาได้ท่านก็มาแขวนไว้ในห้องนอนมองดูท่านตายขนาดนั้นถึงกันละความตาย จิตท่านติดราคะนิดเดียวแค่ไปมองยินดีกับสิ่งที่ได้มาอย่างถูกต้อง ไปเป็นเลนอยู่ตั้ง7 วันตัวเลนอยู่ในผ้า พระจะแบ่งผ้ากันหลังท่านตายพระเจ้าทรงห้ามไว้เพราะเลนตัวนั้นวิ่งออกมาจากผ้า ส่งเสียงบอกว่าโจรขโมยผ้าฉันโจรขโมยผ้าฉัน พระเจ้าทรงสงเคราะห์สัตว์เหล่านั้น แม้ตัวเลนนั้นที่เป็นพระไป ถ้าปล่อยให้สัตว์ตัวนี้เกิดความโทสะความโกรธจากเลนตาย7 วันไปเป็นสัตว์นรกต่อ จึงบอกพระทั้งหลายว่าหยุดอยู่แค่นี้อย่าเพิ่งแบ่งกันเลยรอ7 วันแล้วค่อยแบ่ง เพราะอายุขัยของเลนเนี่ยสั้นมาก7 วันพอเลนตายไปก็แบ่งผ้ากันเลนตัวนั้นเกิดจากสัตว์ตัวเล็กนั้นไปเป็นเทวดา จากพระภิกษุไปเป็นตัวเลน จากเลนไปเป็นเทวดาได้ จากคนไปเป็นหมาจากหมาเป็นเทพบุตรจากเทพบุตรมาเป็นมนุษย์ วนกันอยู่ตรงนี้ภพภูมิทั้งหลายมากมาย นับไม่ถ้วนเป็นเช่นนี้ แต่เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือว่าสัมมาทิฏฐิความเห็นตัวเนี้ยเรื่องใหญ่มาก ถ้าเราสร้างความเห็นที่ถูกต้องตื่นขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่ควรทำคือรู้จักสร้างความเห็นที่ถูกต้อง มองไปในโลกของโซเชียลทั้งหลาย มีอะไรมากมายอย่าไปหลงไหลกับมัน อย่าไปรื่นเริงกับมันอย่าไปเพลิดเพลินกับมันเพราะอะไรบาปทุกครั้งที่เพลิดเพลิน จิตเราจ่อเข้าไปแต่ละครั้งเนี่ยมืดทุกครั้งสกปรกทุกครั้งเหมือนเรามือของเราเนี่ยหรือว่าผ้าของเราที่สะอาด จุ่มลงไปในบ่อที่สกปรกทุกครั้งจุ่มไปทีก็ เหม็นมาทีจุ่มไปทีก็เหม็นมาที มันติดมาอย่างนั้นจริงๆลองปฏิบัติดูแล้วจะรู้เลยว่าจิตเราที่หยาบช้าสามานมากเพราะเราเสพโซเชียลกันมาก เสพอย่างขาดสติปัญญานี่ก็เสพเหมือนกันใช่ไหมเสพคบในอารมณ์ที่มันต่ำ ต่ำเท่าไรจิตก็ต่ำเท่านั้นวันหน้าผิวพรรณอายุเราต่ำทรามหมดเลย และต่อไปสัตว์ทั้งหลายก็จะต่ำทรามอายุไขสั้นลงสั้นลงโรคภัยไข้เจ็บก็มากขึ้น เพราะสิ่งเหล่านี้คือขาดคำว่าสมาธิ ขาดการสั่งสอนให้รู้จักว่าพิจารณาก่อน อย่าไปตามใจเอาใจ ให้กันไปจนที่สุดการให้การทำลาย เช่นลูกหลานเราทั้งหลายเนี่ยจะร้องอ้าขึ้นมาก็ให้มันร้องไปเถอะ ร้องเสร็จก็มาคุยกันพิจารณาก่อนสิซื้อเพื่ออะไรต้องการทำไมได้อะไร มีเหตุผลอะไรบ้างที่หยิบสิ่งนี้ขึ้นมาถ้าก็มีเหตุมีผลมีประโยชน์ถูกต้องก็ให้ไป ถ้าไม่มีเหตุมีผลไม่มีประโยชน์ก็ชี้ให้เขาเห็น ต้องไปอย่าไปขี้เกียจแสดง อย่าไปขี้เกียจพูดความเป็นเหตุเป็นผลกับคนรอบข้าง เช่นท่านรองผู้ว่านะท่านรองนะ อย่าไปมองว่า ไม่เป็นไรเนี่ยเดี๋ยวมันรู้เองไม่รู้หรอก ยิ่งเราเป็นผู้นำเนี่ยท่านนายอำเภอทั้งหลายเนี่ยหน้าที่คืออะไรสอนให้คนรู้จักคิดนะสำคัญที่สุด เพราะผู้นำที่แท้จริงจะต้องสอนให้คนรู้จักคิดแต่เราต้องคิดเป็นก่อนนะ <laughs> เราต้องคิดเป็นก่อนคิดให้เป็นธรรม คิดให้มีธรรม คิดให้มันถูกธรรมรู้ธรรมมีธรรมเป็นธรรมและสร้างธรรมให้มันได้ก่อน เนี่ยคือนักปฏิบัติทั้งหลายผู้ประพฤติธรรมผู้ประพฤติธรรมนี่ผู้ปกครองคือนักปฏิบัติธรรมนะ นักปฏิบัติธรรมต้องปฏิบัติธรรม ธรรมอันหนึ่งของทุกคนที่เป็นผู้นำไม่ว่าพ่อแม่จะเป็นพ่อแม่ได้เนี่ยต้องฟังธรรม ถ้ามีธรรมคุ้มครองความเป็นพ่อแม่ ถ้าธรรมคุ้มครองความเป็นผู้ใหญ่เป็นกำนันในอำเภอเป็นผู้นำก็ต้องมีธรรมะทั้งนั้นนะมันต้องมีผู้นำด้วยความเป็นธรรมะ แล้วถ้าเราไม่เป็นว่าผู้นำต้องมีธรรมะธรรมะก็ต้องเคารพมีจุดมีหลักมีกรอบมีเกณฑ์มีกฎ มีอุดมการณ์มีหลักการข้อปฏิบัติอย่างเป็นธรรมทั้งนั้น สิ่งนี้มันไม่เกิดขึ้นเลยถ้าเราไม่ศึกษา และธรรมะมันไม่ได้อยู่ที่วัด วัดมันที่พักของพระ ถ้าพระท่านศึกษาธรรมะธรรมะอยู่ในชีวิตของเราเนี่ยพระเจ้าสอนชี้มาที่ตัวเราก็ศึกษาที่ตัวเองกันนะ พึ่งตนที่ไหนกันพึ่งตนกับพึ่งธรรมพึ่งธรรมกับพึ่งตน ตนกับธรรมกันเรื่องเดียวกันเห็นไหมสติปัฏฐานสี่มีสติลงไปที่ไหนที่ตัวของเราเนี่ยกายเวทนาจิตธรรม ซึ่งในกายเวทนาจิตธรรมตรงนี้ที่ชีวิตที่ตัวตนเนี่ยอริยสัจอยู่ที่ไหนอยู่ที่ชีวิตของเรา ต้นไม้มีไหมอริยสัจไม่มี ก้อนดินมันไม่มี สิ่งมีชีวิตที่ไม่มีจิตวิญญาณไม่มีต้องมีจิตวิญญาณในสิ่งมีชีวิตนั้น ก็คือเนี่ยพวกเราทั้งหลายเนี่ยสามารถที่จะศึกษาอริยสัจได้ ความจริงมีตั้งกี่ขั้นตอนนะขั้นสมมุติ ขั้นสภาวะเราก็เรียนรู้กันไม่ยาก หมูหมากาไก่ก็พอเรียนได้สภาวะก็เรียนรู้ขึ้นมามากหน่อยไปเรียนตามโรงเรียนไปเรียนตามสถานศึกษาทั้งหลาย แต่สิ่งที่เราเรียนไม่ถึงคือปรมัตถธรรม ตั้งที่จริงๆมันอยู่ในตัวเราความไม่เที่ยงทุกขณะ ที่หายใจเข้าออกความไม่เที่ยงทุกขณะที่เราใช้ชีวิตมันไม่เที่ยงทั้งนั้นนะ มันไม่เที่ยงมีแต่ความเกิดดับมองเห็นไหมไม่เห็น เราไม่เห็นตรงนี้ มันจึงไม่มีธรรมะ ธรรมะคือตัวนี้นะ ต้องเห็นความจริงว่ามันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์มันเป็นอนัตตา นี่คือธรรมะเรียกปรมัตถธรรม คำว่าเข้าถึงธรรมก็ถึงความเป็นจริงของความจริงที่มีอยู่ในธรรมชาติว่าธรรมชาติมันเป็นอย่างนี้แหละ เหมือนท่านนายอำเภอทั้งหลายไปงานศพไปทำไม ไปดูศพว่าเป็นธรรมะเปล่งวาจาอะไรเอวังธัมโมอ๋อเป็นธรรมะ มองไปที่ศพแล้วมองดูพิจารณาว่าเป็นธรรมธรรมดาอย่างนี้แหละ ไปเพื่อพิจารณาเป็นธรรมะ ไม่ใช่ไปเพื่อเรื่องอื่นเลย ก็ว่าพิจารณาศพในพระศาสนานี่ก็คือไปดูทุกอย่างเป็นธรรมะเอวังธัมโมเป็นธรรมะเอวังภาวีมันเป็นอย่างนี้แหละเอวังนาติโตมันจะเปลี่ยนแปลงจากความเป็นอย่างนี้ไปมิได้เลย ชี้เปรี้ยงมันเป็นอย่างนี้เป็นธรรมดาแม้เราชี้ไปที่ไหนที่เราเองว่าแม้เราก็เป็นก็ไปก็เป็นซากศพนั่นแหละ แต่ไปก็เป็นอย่างนั้นแหละเพื่ออะไรเพื่อความรู้เข้าใจว่าอ๋อธรรมะเป็นอย่างนี้ อันธรรมะพอเกิดอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ย ท่านทั้งหลายจะมอง ชุมชนหมู่บ้านสังคมประเทศชาติอย่างเป็นธรรมดาว่าทุกคนอยู่ในกฎเกณฑ์ตัวเดียวกันอย่างเสมอภาคกัน คนที่เห็นธรรมะเกิดขึ้นได้เนี่ยจะมีเมตตานะ เมตตาเกิดขึ้นกรุณาเกิดขึ้นว่ามีธรรมะ แต่ถ้าขาดธรรมะไม่เข้าใจเรื่องธรรมะนี่เมตตามันไม่เกิดขึ้น เพราะมันติดอยู่กิเลสคือรักกับชังชอบและไม่ชอบเป็นตัวขวางกัน สังเกตไหมว่าสิ่งหนึ่งที่พวกเราเข้าไปถึงธรรมะคือรักชังมันขวางอยู่ ชอบไม่ชอบเนี่ยมันขวางหน้าตลอด กินข้าวคำนึงก็ชอบไม่ชอบ ไอ้นี่ดีไอ้นี่ไม่ดีอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา สิ่งเหล่านี้มันบังธรรมะทั้งหมดเมื่อไหร่เราปลดคำว่ารักชังชอบไม่ชอบได้เนี่ยเราเห็นธรรมะ เห็นธรรมะก็อ้อเป็นอย่างนี้แหละ เป็นไปตามความเป็นจริงอย่างนั้นแหละทุกคนที่นั่งตรงนี้ไม่มีใครหนีกฎเกณฑ์ธรรมะพ้นเลยเกิดแก่เจ็บตาย พอเราเข้าใจเช่นนี้ขึ้นมาตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยเรามองโลกอย่างเข้าใจโลกมองโลกอย่างเป็นธรรมะเข้าใจทันทีแล้วจะทำอย่างไรนะ ที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ตรงนี้สำคัญมาก มันกระตุ้นขึ้นมาว่าแล้วจะทำอย่างไรเช้านี้ที่ดีที่สุดชักชวนทุกคนมาทำความดีกันดีไหมทำสิ่งที่เกิดขึ้นบำรุงความรู้สึกทุกคนให้มีกำลังใจที่ต่อสู้ต่อไปเพราะโลกนี้มีแต่ความทุกข์ ทุกข์นี่ก็คือโลกทุกข์ก็คือชีวิต และทุกข์เนี่ยก็คือธรรมะ ผู้ใดเห็นทุกข์ผู้นั้นเห็นธรรมะ ผู้ใดเห็นธรรมะผู้เห็นพระตถาคต ผู้ใดเห็นพระตถาคตผู้เห็นธรรมะผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นทุกข์ทุกข์ธรรมะพระพุทธเจ้าเรื่องเดียวกันพระเจ้าสอนธรรมะก็คือเรื่องของความทุกข์ทุกข์คือความจริงที่ต้องรู้ ทุกข์คือความจริงของสมุทัยทุกข์มีเหตุเหตุทุกข์ต้องละ ละแล้วต้องทุกข์นี้เป็นสิ่งทำให้แจ้งทำให้สิ้นไปด้วยการเจริญให้มากทำให้มากจึงเรียกว่าอริยสัจธรรม4ประการ อริยสัจคือรู้เรื่องของความทุกข์ที่เป็นธรรมะ ทุกข์นี่ไม่ใช่เจ็บก้นปวดก้น ไม่ชอบใจเป็นนั่นเป็นนี่ไม่ใช่ ทุกข์คือภาวะธรรมที่มันเป็นไปตามกระบวนการของ เหตุปัจจัย ที่แสดงความเป็นจริงว่าทุกอย่างมันไม่เที่ยง ไม่สามารถต้านทานได้ ความอยากจะต้านทานให้เกิดภาวะหนึ่งบีบเค้นบีบคั้นนี่เรียกว่าทุกข์ ทุกข์เกิดขึ้นเมื่อเราไปต้านกระแสของคำว่าอนิจจัง เช่นเราเป็นข้าราชการเนี่ย เราต้องอยู่ในกระแสตัวนี้ตลอดเวลา ว่าใครจะไปใครจะมาเป็นรัฐบาลนักการเมือง ก็เห็นความจริงว่ามันไม่เที่ยงหรอก หน้าที่เรามีสติมีขันติมีเมตตา มีขันติมีเมตตาทำให้เกิดขึ้นในชีวิต รู้จักการหลีกละวางอภัย และปล่อยวางมัน ถ้าใครทำอย่างนี้ได้ก็มีความสุขสุขเกิดขึ้นทำให้เรามีอะไรมีกำลังใจ ที่จะทำความดีเราจะยิ้มกับความทุกข์ยิ้มกับสิ่งที่เป็นอนิจจัง ยิ้มกับสิ่งที่มันแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปทั้งที่เราชอบและไม่ชอบใจ เราจะขำเลยนะ เราจะนั่งขำเลยว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้แหละ ใครเขาโศกเขาเศร้าเขาเสียใจเขาดีใจแต่เราจะขำเราจะขำก็ว่าขำเนี่ยมันมีอารมณ์ขึ้นมาในความรู้สึกว่ามันเป็นอย่างนี้แหละ ความเข้าใจเนี่ยมันทำให้เราไม่ติดมัน พอไม่ติดขึ้นมาทำให้เราวางทุกอย่างได้การปล่อยวางทุกอย่างได้มันเป็นเรื่องของสมาธิจริงๆสมาธิจึงความเห็นที่ถูกต้องตรงนี้มันสร้างกำลังขึ้นมา ไม่ติดแม้กระทั่งในความคิดนั้น เช่นความดำริเนี่ย จะไม่ดำริตกอยู่ภายใต้อำนาจของกิเลสเลยมันจะมีปัญญาเข้ามาควบคุม การดำรินั้นทันทีดำริอย่างเป็นธรรมะทั้งหมดเลย ดำริที่เป็นธรรมะไม่พยาบาทไม่เบียดเบียนไม่อยู่ในความใคร่ทั้งปวงเพราะฉะนั้นการปฏิบัติตนมันก็เป็นธรรมะธรรมะก็คือศีลศีลอันเป็นธรรม ศีลขั้นธรรมก็เกิดขึ้นวจีกรรมกายกรรมอาชีวกรรมเนี่ยจะไม่เพี้ยนเลย และรับรองได้ว่าจะไม่ทำชั่วเลย คิดเกิดเมื่อไหร่รู้วิธีออกมาจากความชั่วทั้งปวงได้ โดยที่ไม่เผชิญหน้ากันอยู่เนี่ยมันเลี่ยงทันทีออกมาอย่างไรจากสิ่งนี้มันเกิดปัญญาขึ้นมาเพราะมันจะรักษาคือธรรมะไว้มันเข้าใจธรรมะน่าจะพัฒนาต่อเนื่องไปให้จนรู้เข้าใจในธรรมะจนเกิดอะไรขึ้นเกิดญาณขึ้น เกิดญาณเกิดปัญญาขึ้นอันที่รู้จักธรรมะนั้นและญาณปัญญาที่รู้ธรรมะตัวนี้มันกลับมาพัฒนาชีวิตของเรานั้น ให้พ้นทุกข์ได้มันพ้นทุกข์ด้วยปัญญาจริงๆแต่มันเนื่องมาจากสมาธิที่กล่าวทั้งหมดนี้อริยมรรคองค์ธรรม8ประการ เอามาใช้ประโยชน์ในชีวิตของทุกคน มันเป็นยาครอบจักรวาล ทุกปัญหานี่แก้ด้วยอำนาจของอริยมรรคเลย พระเจ้าประกาศแสดงไว้ชัดเจนแต่เราไม่ใช้ ท่านรองผู้ว่าท่านนายอำเภอทั้งหลายนี่วิธีการปฏิบัติงานไม่ใช่ยากเลย ใช้หลักของมัชฌิมาปฏิปทาทางสายกลาง เหมือนพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์ ก็ใช้หลักสายกลาง ว่าสายกลางคือทำงานไปอย่างเป็นธรรมะ ไม่ข้องกับความชอบและไม่ชอบ รักชังทั้งปวง มันมีเหตุมีผลในความรักความชัง เพราะเราต้องการทำทุกอย่างมันเป็นธรรมขึ้นมาให้ได้ ยุติธรรมเกิดขึ้น หลักต่างๆระเบียบแบบแผนกฎเกณฑ์บ้านเมืองก็เกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมะ เราต้องเรียกร้องไหมไม่เรียกร้องเลยเพราะเราสอนให้ทุกคนมีธรรมะชาวบ้านชาวเมืองก็มีธรรมะ ก็จะปลูกพืชปลูกผักทำไร่ทำนาก็มีธรรมะ อาตมาว่าจังหวัดลำพูนมีความพร้อมมาก ในการที่ทำให้ทุกคนนั้น กลับคืนมาสู่คำว่าธรรมะ เราจะลดอัตราของการฆ่าตัวตายทันที ซึ่งจังหวัดนี้มีเปอร์เซ็นต์สูงมากเป็นความซึมเศร้าสูงอยู่ๆก็ฆ่าตัวตายฆ่าตัวทำไมเพราะอะไร เพราะไม่เข้าใจธรรมะมันซึมอยู่ในอารมณ์หนึ่ง อารมณ์เป็นที่ตั้งของจิต เป็นที่ตั้งของสติที่รู้ของจิตจิตเข้าไปตั้งในอารมณ์ใดมันก็เกิดภาวะขึ้นเกิดภพเกิดชาติขึ้นแล้วเวลามันตายขึ้นมาในอารมณ์ที่เป็นอย่างนั้นเนี่ยไปไหนอะลงข้างล่างหมดเลย ไปอยู่ในนรกเปรตอสุรกายหมดเลย เป็นพระภิกษุทั้งหลายเนี่ยต้องช่วยกันกระตุ้น ญาติโยมทั้งหลายให้มีสติปัญญามากขึ้น อย่าติดอารมณ์ที่เศร้าจนที่มันซึม จิตของเราเนี่ยมันจะเดินเข้าไปหาอารมณ์มันจับทุกอย่าง ถ้ามันจับบ่อยๆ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 เข้าเนี่ยมันกลายเป็นตัวมันทุกเรื่อง มันเป็นอย่างนั้นจริงๆจิตนี่เป็นเรื่องธรรมชาติ ธรรมดาเหมือนน้ำ สะอาดหม้อหนึ่งที่วางอยู่ข้างด้านหน้าเนี่ย น้ำสะอาดเนี่ย เราใส่สีอะไรไปก็เป็นสีนั้นนะ แต่ทุกคนชอบสีแดงก็แดงหมดในน้ำเนี่ยเขียวก็เขียวหมดเลย บอกน้ำแดงน้ำเขียวเพราะอะไรเพราะเราไปใส่มันแดงก็แดงแต่ความขาวของน้ำก็ยังมีอยู่ เราแยกสีแดงสีเขียวออกไปน้ำก็ยังขาวอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นหลักนี้แสดงว่าทุกคนพัฒนาได้ ไม่มีใครพัฒนาจิตไม่ได้เพื่อเข้าถึงธรรมะและเมื่อเกิดธรรมะได้นั่นแหละตัวบุญที่แท้จริง ตัวบุญกุศลในพระศาสนาอยู่ที่ตัวนี้เราทำทานทำไม เรามาทำทานมาทำบุญเพื่อละกิเลสละไอ้ความเศร้าหมอง ละความเร่าร้อนตัวกิเลสทั้งนั้นเลย ทานก็ละอย่างหยาบหน่อย ศีลก็ละอย่างกลางๆภาวนาก็ละอย่างละเอียดประณีตด้วยปัญญาที่มันละเอียดมาก มันเป็นเนื้อละเอียดมากยากมากที่จะแก้ไขต้องใช้ปัญญาขั้นสูงสุดต้องทำสมาธิให้เกิดขึ้นหยาบหยาบภายนอกไม่ยากเรา พอที่ใช้ศีลใช้กฎเกณฑ์ต่างๆได้ แต่พอละเอียดขึ้นมาเนื้อเนี่ยต้องใช้ปัญญาต้องฟอกต้องล้างกันทุกคืนทุกวัน ทุกคืนทุกวันและต้องทำอย่างต่อเนื่องด้วยเป็นธรรมดา เพราะฉะนั้นทุกอย่าง ความมั่นใจตัวเราเองว่าเราทำความดีได้แก้ปัญหาได้เพราะเราสามารถศึกษาธรรมะได้ธรรมะอยู่ที่ไหน เนี่ยกายอันยาวนา ยาวนาคืบกว้างศอกมีหัวมีแขนมีขาเรียกว่าขันธ์ห้า เรามองดูซิว่าชีวิตของเรามีขันธ์ห้าอะไรคือรูป อะไรคือเวทนา อะไรคือสัญญา อะไรคือสังขารวิญญาณณขณะนี้ เรานั่งอยู่นี้อะไรคือรูป ก็ดูที่รูปคือรูปคือลักษณะที่ปรากฏการที่มันแตกหักผุพังได้ สิ่งใดที่สร้างขึ้นมาแตกหักผุพังได้เรียกว่ารูป เวทนาเกิดความรู้สึกอันเนื่องจากการเข้าไปเกาะติดในรูปนั้นเกิดความรู้สึกขึ้นมา จำแนกเป็นชอบไม่ชอบเฉยๆหรือสุขทุกข์อทุกขมสุขะแม้สุขทุกข์ก็เป็นเรื่องสมมุติ มันชอบไม่ชอบต่างหาก และสัญญา จิตมันมีความจำหมายในตัวของมัน มันเข้าไปจดจำสิ่งนั้นๆเราเป็นนึกเรื่องเมื่อวานก็คือสัญญานึกเมื่อกี้คือสัญญา และมันมาปรุงสร้างความคิดความนึกขึ้นมาเอามาปรุงแต่งจิตนั้น ไอ้จิตนั้นแปรปรวนเปลี่ยนไปตามสภาพความปรุงแต่งอันเนื่องจากการเสพนั้นบาปบุญอยู่ตรงเนี้ย และบาปบุญนี้ก็จะส่งปรุงแต่งไปเบื้องหน้าต่อ และสิ่งเข้าไปปรุงแต่งไปรู้ต่างๆก็วิญญาณ วิญญาณก็เป็นธาตุที่เข้าไปรู้วนอยู่ในสี่ธาตุนั้น ชีวิตของเราเนี่ยมันอยู่อย่างเนี้ย รูปเวทนาเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณก็ไปวนอยู่ ถ้าเรานั่งส่องกล้องดูเนี่ยมันเป็นวงจรเล็กๆกลมๆแล้วก็มีวิญญาณอยู่เนี่ยวนๆอยู่ในสี่ธาตุเนี่ยจึ๊บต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 ึ๊บเร็วมากเป็นหนึ่งส่วนล้านล้านวินาที มีแต่ความเกิดดับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บตลอดเวลา เนี่ยมองไม่เห็นนะ พอมองไม่เห็นมันจะไม่รู้จักกับว่ารูปนามขันธ์ห้าที่จริงๆเมื่อไรก็แล้วแต่ที่จิตเรามีญาณเกิดขึ้น เหมือนมีพลังงานระดับสูงมากมันส่องลงไปในขณะหนึ่งของจิตมันเห็นรูปนามขันธ์ห้าได้เห็นการเกิดดับได้นั่นแหละ พระเจ้ากำลังสอดส่องสั่งสอนให้เราสอดส่องเห็นความจริงของความเกิดดับของรูปนามขันธ์ห้าทุกขณะจิต ไม่ใช่กายหยาบตั้งอยู่ตรงนี้อันนี้คือสภาพกายภายนอกรูปภายนอกแต่รูปละเอียดภายในละเอียดประณีตที่มันเป็นจุดกำเนิดของชีวิตเนี่ยอยู่ตรงนี้ แล้วมันจะเกิดขึ้นเชื่อมโยงไปเป็นวงจรของมันไม่จบสิ้นเพราะว่ามันยังมีวิบากกรรมของเสริมสร้างมีกิเลสมีกรรมวนอยู่ เรียกวงจรว่าวงจรชีวิตไตรวัฏวัฏฏะแต่มันต้องอาศัยขันธ์ห้าตัวเนี่ยเดินอยู่ตลอดเวลา นั่งมองตรงนี้ได้ประโยชน์มหาศาลนะ แล้วเราจะรู้ทันทีว่าเมื่อไรเราจิตเราปล่อยไปจับอารมณ์หนึ่งมันสร้างรูปนามขันธ์ห้าปล่อยจิตจับอารมณ์หนึ่งสร้างรูปนามขันธ์ห้าปล่อยจิตอารมณ์สร้างรูปสร้างนามหรือขันธ์ห้า ไม่สร้างอย่างอื่นเลย ทำอยู่แค่นี้ ไม่ว่าจะเป็นใครในโลกนี้ แต่เราไม่ได้ทำกันเพราะเราติดเรื่องอาชีพเรื่องภายนอกเรื่องทุกสิ่งทุกอย่าง เราส่งจิตไปในอารมณ์ทุกเรื่องเลย แต่เราไม่ได้สอดส่องอารมณ์ที่เราไปจับนั้น เราจึงขาดปัญญา ปัญญาเกิดขึ้นเพราะมันส่องเห็นความจริงของจิตที่จับอารมณ์นั้น แต่เมื่อจิตไปจับอารมณ์ยังขาดการสอดส่อง มันเป็นอวิชชา อัปปัญญา มันจะไม่เกิดความรู้ที่ถูกต้องเกิดขึ้น งั้นตัวธรรมะจะเกิดขึ้นยากกับทุกคน ที่พูดแล้วนี่ธรรมะขั้นพื้นฐาน แค่เราคิดว่ามีธรรมะมันไม่ใช่หรอก ธรรมะจะเกิดขึ้นจากการที่เราต้องรู้ธรรม ตัวแรกคือรู้ ธรรมะ ก็รู้ตัวนี้คือญาณหรือปัญญา เข้าถึงธรรมความเป็นธรรมดาของชีวิตที่ว่ามีความไม่เที่ยงเกิดดับ นี่คือธรรมะที่แท้จริง เมื่อรู้แล้วทำให้มันเป็นธรรมขึ้นมา นำความรู้นี้มาทำให้เกิดขึ้นในชีวิตที่เป็นธรรมะ ทำให้ชีวิตมีธรรมะ และสร้างธรรมะนี้ให้เกิดขึ้นเพื่อประโยชน์กับผู้อื่นด้วย หน้าที่ของเราจะเป็นหน้าที่ที่ต้องประพฤติธรรมเคารพธรรม ด้วยการบูชาทุกค่ำทุกคืนทุกเวลา ใครทำเช่นนี้ได้เนี่ย ไม่มีความเสื่อม ไม่มีความเสื่อมสูญไปจากคุณความดี เพราะธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม ขอเจริญพร